อ่ะสวัสดีสวัสดีครับ สวัสดีครับ <laughs> ขออนุญาตอัดวิดีโอนะลิศ <laughs> ครับ
สังโฆ สังฆังนามามิ มายังพันเตวิสุงวิสุงรักนัตายาติสรเนนะสหปัญจศีลานิยตามะ ทุติยมปิมายังพันเตวิสุงวิสุงรักนัตายา ติสรเนนะสหปัญจศีล นิยาจามะ ตาติยมปิมยังมันเตวิสุงวิสุงรักนัตถายะ ติสรณเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติสีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
สาม
พี่น้องมันเหนือมันใต้ไทยไทย
ทักทายด้วยครับทักทายด้วย
เป็นเจ้าภาพ
แม่เอ้ยแม่เอ้ยถ่ายวิดีโอเด้อแม่ แม่ไร ถ่ายวิดีโอเด้อเจ้า โป๊ะออกค่ะ เดี๋ยวจะมีขาหมู
หลวงพ่อข้างอยู่แต่ตัวเรา ก็ดีขอให้ท่านธรณีเจ้า
อันนี้โอ้ติรอเหรอ
ได้เลยครับ
รอ
ทักทายกันครับทักทายกล้องก่อน
สวัสดีค่ะก่อนสวัสดี
อ่าครับดีครับ
เจ้าสวัสดี
ครับ ครับ ขอบคุณครับ ยังครับโสดครับตากล้องโสดครับ
โดย
อ่าครับ เก็บบรรยากาศก่อน โอเคครับ
เจ้า กาโลยันเต ธัมมหาวิราตนังธัมมันตเน ธัมมเดเสสุงธัมมมุตตมังปัจชังตระตนังกาโล มา
ยังกินจิสมุทัยธัมมัง สัพพันตังนิโรธธัมมันติณโอกาสบัดนี้อาตมาภาพ จักได้แสดงซึ่งธรรมิกถา พรรณนาน้ำธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระชินวรสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อประดับสติปัญญาส่งเสริมศรัทธาความเชื่อประสาทะความเลื่อมใสในบวรพระพุทธศาสนา และเพื่อเป็นการเฉลิมฉลองศรัทธาของท่านเจ้าภาพอันนี้ร้อยตีสงวนครูพิสมัยไชยเลิศ คุณพิสารครูวัฒนาวิชัยยาพร้อมด้วยลูกหลานญาติพี่น้อง ตลอดถึงวิสาวิกชนคนที่เคารพฮักในตัวของท่านเจ้าภาพและผู้วายชน ที่ได้มาร่วมเป็นเกียรติในค่ำคืนนี้ ได้ตั้งจิตมาแต่ไกลตั้งใจมาจากบ้านเพื่อเขาท่านทั้งหลายจะได้อุทิศการอยู่กับบ้านกับจองไปนานที่สุดเท่าที่ลูกสามารถที่จะทำได้ แต่พญามัจจุราชก็คือความตายก็ได้มาชุดกระชากลากดึงเอาดวงวิญญาณของแม่อุ้ยแสงจันทร์ไชยเลิศเพื่อได้จากลูกจากหลานจากพี่จากน้องไปอย่างบ่มีวันกลับ พี่น้องท่านทั้งหลายความหักความห่วงใยของแม่ที่มีต่อลูกได้แนะให้ลูกทำได้นำให้ลูกดูอยู่ให้ลูกได้เห็นและเย็นให้ลูกได้สัมผัส โบราณนักปราชญ์บัณฑิตเปิ่นว่ามีลูกเหมือนเชือกผูกคอมีผัวมีเมียเหมือน ปอสุขขันโทเวทนาขันโทสัญญาขันโทสังขารขันโทวิญญาณขันโทตัณหะขันธโมโลภะขันโทยังกินจิโลปังอติตานาคาตาปัจจุบันนังอาชาตังวาบาหิทาวาโอลาลิกังวาสุโขมังวาหินังวาปานิตังวายังโรยวาสันติเกวาตาเตกัจจังอภิสัญโยหิตวาภิสังเกมิตวายังวุจติโลภะขันโทสังฆโหสังฆโหสังฆเตนะสังฆหิตังสังฆหิเตนะสังฆหิตังสังฆหิเตนะสังฆหิตังสังฆหิเตนะสังฆหิตังสัมปโยโควิปโยโคสัมปโย
ชุดที่สองขอเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการทวีผิวทองท่านผู้อำนวยการโรงเรียนกฤษณาทวีทิศอำเภอขุนตาล ขอเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการประจนกสิปิยกุลข้าราชการบำนาญ เรียนเชิญท่านผู้อำนวยการสุรกิจมโนชัยข้าราชการบำนาญและขอเรียนเชิญคุณสำริด พิชยาข้าราชการบำนาญ
วิญญาณของอุ้ยแสงจันทร์ ไชยเลิศ ผู้จากโลกนี้ไปอย่างบ่มีวันกลับ รวมอายุได้ แปดสิบห้า ปี หื้อท่านได้ฮับได้กิ๋นได้บริโภคสมความมุ่งมาดปรารถนาของเฮาท่านทั้งหลายทุกท่านทุกคนทุกสิ่งทุกประการ ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา โย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มาเต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง อาคิเม อากาสิเม ญาติมิตตา สะขา จะ เม เปตานัง ทักขิณัง ทัชชะ ปุพเพ กะตะมะนุสสานัง นะหิรุณัง วา โสโก วา ยา วัญญา ปะริเทวะนา นะตัง เปตานะมัตถายะ เอวัง ติฏฐันติ ญาตะโย อะยัญจะ โข ทักขิณา ทินนา สังฆัมหิ สุปะติฏฐิตา ทีฆะรัตตัง หิตายะ สัตถานะโส อุปะกัปปะติ โส ญาติธัมโม จะ อะยัง นิทัสสิโต เปตานะ ปูชา จะ กะตา อุฬารา พะลัญจะ ภิกขูนะมะนุปปะทินนัง ตุมเหหิ ปุญญัง ปะสุตัง อะนัปปะกันติ ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะพุทธานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุสัพ